ส่งกำลังใจให้คุณแม่เจนนี่อัปเดตผลตรวจล่าสุดเศร้าหนักว่าเดิมเพิ่งพบตั้งครรภ์แฝด จากกรณีที่คู่รักคู่หวานเจนนี่รัชนกกับสามียิวฉัตรมงคลที่ได้ก่อนหน้านี้ก็ได้ประกาศข่าวดีว่าน้องยูจินลูกสาวคนแรกเตรียมตัวมีน้องแล้วโดยได้เผยภาพที่ตรวจครรภ์และรอยยิ้มของยิวตามที่ได้นำเสนอข่าวไปแล้วนั้น ล่าสุดเมื่อวันที่ 1 มิถุนายนเจนนี่รัชนกได้โพสต์รูปภาพผลการตรวจอัลตราซาวด์พร้อมแจ้งข่าวเศร้าระบุว่าคุณหมอไม่เจอหัวใจน้องนะคะอีก 3-4 ปีข้างหน้าแข็งแรงกว่านี้ค่อยว่ากันใหม่เนอะ จนแฟนๆให้กำลังใจเธอเป็นจำนวนมาก ล่าสุดวันที่ 15 มิถุนายนเจนนี่รัชนกได้โพสต์ภาพและข้อความผ่านเพจน้องเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นระบุว่า อัปเดตตรวจครรภ์ครั้งที่ 4 ก่อนเข้าผ่าตัดขูดมดลูกวันนี้คุณหมอพบถุงตั้งครรภ์2ถุงซึ่งอาจจะเป็นลูกแฝดธรรมชาติ แต่ confirm ว่าน้องไม่โตแล้วแถมมีขนาดเล็กลงค่ะ ตำแหน่งของน้องจะไม่หลุดเองตามธรรมชาติจึงต้องขูดมดลูกเพื่อรักษาสภาพมดลูกไว้เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโชคดีนะเด็กๆหลังจากโพสต์ไปไม่นานมีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นให้กำลังใจเธอเป็นจำนวนมากเช่น รักเจนนี่ส่งกำลังใจให้เจนนี่นะคะ ห่วงใยนะคะแม่ดูแลสุขภาพด้วยนะคะสักวันน้องๆต้องกลับมา สู้ๆค่ะเดี๋ยวน้องก็กลับมาเป็นลูกแม่เจนเหมือนเดิมนะคะ